สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ถือว่าท่านโชคดี พวกเราทุกคนโชคดีมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเพจนี้นะคะ มีแต่สาระดีๆที่จะมาแนะนำมาคุยกันให้ฟังนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่ว่าเราเคยทำวีซ่าลูกติดตามแม่นะคะ ไปเรียนต่อที่ออสเตรียหรือว่าลูกยังเล็กติดตามแม่ไปนะคะ แม่ไปหาสามีไปอยู่กับสามีแล้วก็เผื่อทำงานก็เอาลูกไปด้วยถ้าไม่มีใครดูแล แต่ว่าโอกาสดีๆมีเยอะค่ะสำหรับเด็ก ที่ออสเตรียนะคะ การศึกษาเขาเยี่ยมมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับ วีซ่าแม่ติดตามลูก เรา มาฟัง ตรงนี้ก่อนนะคะว่าการที่นำลูกไปตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม เรามาฟังข้อดีและข้อเสียก่อนนะคะ ในการนำลูกไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับการทำวีซ่า เราจะมาเล่าเรื่องที่ประสบการณ์ที่ หลายคนเจอนะคะ ในช่วงที่ว่าเอาลูกมาว่ามีอะไรบ้าง เราจะมาพูดแบ่งปันนะคะ ว่าสิ่งที่ส่วนมากที่คนเจอปัญหามันมีอะไรบ้างนะคะ หลายอย่างเราต้องตั้งรับมือให้ได้นะคะ ถ้าจะเอาลูกไปนะคะ ก่อนอื่นเลย ข้อดีก็คือถ้าเอาลูกไปนะคะ การศึกษาหรือว่า เกี่ยวกับการทำงาน เชื่อเลยว่าดีมากค่ะ การศึกษาเขาดีแล้วก็เรียนเข้าใจเรียนง่าย แล้วก็เด็กเข้าใจง่าย ภาษาจะเก่งกว่าแม่อีกนะคะ ส่วนมากก็คือแฮปปี้มีความสุขข้อดีคือมีความสุขมากนะคะ ส่วนข้อเสียนั้นทุกคนคงอยากฟังใช่ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยการตัดสินใจพาลูกไปนะคะ ทุกคนตัดสินใจดีแล้ว แล้วมาฟังคลิปนี้คือโชคดีเนาะทุกคนโชคดีที่สุด เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเนื้อหากันเลยนะคะ ค่ะ ประเด็นเลยนะคะก็คือ เราตัดสินใจดีแล้ว ก่อนตัดสินใจมาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะ ช่วงตอนนี้ มี ไวรัสโควิด 2019 กำลังระบาดอยู่นะคะ ช่วงนี้มันจะทำให้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะคะ ในการใช้ชีวิตของ คนบนโลกนะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมหรือวางแผนชีวิตไว้ให้ดี ว่าการที่เราจะเอาลูกไปเนี่ยเสี่ยงไหมคะ แล้วก็ การที่จะ ไม่ได้กลับมาประเทศไทย แล้วก็พบปะญาติพี่น้อง เหมือนเดิมเนี่ย ก็คือจะไม่อยู่ในช่วงเวลา หรืออาจจะไม่ได้กลับมาเลยหลายปี นานๆกลับมาที ก็คือเรายอมรับตรงนี้แล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเอาลูกไปเรียนต่อเนาะ ช่วง เขาอยู่ช่วงประถมนะคะ ถึงมัธยม โรงเรียนเขาจะมีหยุดช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนกันยายน หยุดแค่นี้จริงๆค่ะท่านผู้ชม ที่ว่าหยุดยาว ก็คือถ้าจะกลับบ้านก็จะได้กลับช่วงนี้ หรือว่าถ้าอยากกลับมันมีโคโรนาแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูง ก็อาจจะไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าต้องรอลูกปิดโรงเรียนนะคะ ถึงจะได้กลับพร้อมกัน แต่หากว่าถ้าเราไม่ได้นำลูกไป เราอยากจะกลับตอนไหนก็ได้ ถ้า เราอยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมบ้านนะคะ ก็คือถ้านำลูกติดตามแม่ไปนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเสียสละอย่างมากเลยในเรื่อง อาหารการกินทุกอย่างที่แต่ก่อนมันเคยสะดวกสบายที่บ้านเรา หาอะไรกินง่ายนะคะ อะไรก็ง่ายไปหมด อยากกินส้มตำก็ ไปเด็ดมะละกอก็ตำได้เลยเนาะ แต่ที่ถ้าจะไปที่นู่น ถ้าลูกอยากกินอะไรมันไม่ได้หาง่ายเหมือนที่บ้านเรานะคะ เราต้องยอมรับตรงนั้นก็คือต้องอดทนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ต้องคือทุกคนที่ไปอยู่ประเทศนอกทุกคนน่ะคือมีจิตใจที่สูงส่งมาก คือในความอดทนนะคะ ในจิตใจนะคะ แม้นอยากจะกลับบ้านเพียงใดก็ต้องอดทนเพื่ออนาคตที่ดีนะคะ ของครอบครัวทั้งนั้น คนที่ไปนะคะ ก็คืออยากให้ครอบครัวเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำวีซ่าลูกติดตามแม่ไปประเทศออสเตรียนะคะ ก็คือก่อนอื่นเลยสิ่งแรกที่ต้อง เตรียมให้ลูกคือพาลูกไปทำพาสปอร์ตนะคะ ไปทำพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ 2 พาลูกไป อำเภอในทะเบียนราษฎร์ในทะเบียนบ้านของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปขอ หนังสือรับรองว่าแม่เนี่ยเป็นคน เขาเรียกอะไรอะแม่เป็นคนรับผิดชอบลูกเพียงคนเดียวนะคะ หากจดทะเบียนหย่ากับสามีเดิมนะคะ ว่าลูกอยู่ในปกครองของแม่นะคะ เราก็ไปขอหนังสือจากอำเภอนะคะ ให้ท่านพิมพ์นะคะ ว่า เป็นหนังสือที่ว่า แม่ปกครองลูกได้เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วก็เอาพยานไปด้วย2ท่านนะคะ พยานต้องมีพยานนะคะ แล้วอีกอย่างคือ หนังสือสูติบัตรรับรองสูติบัตรแต่ไม่ใช่สูติบัตรตัวจริงที่ว่าเขาเกิดมานะแบบนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ต้องไปขอหนังสือรับรองสูติบัตรอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเหลืองๆที่ว่าการอำเภอท่านจะออกให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทร 14/1 เป็นเกี่ยวกับทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนบ้านที่ว่า ทุกอย่างจะเป็นแจกแจงออกมาเลยนะคะ เป็นทะเบียนราษฎร์นะคะ ทุกอย่างถ้าขอทั้งเป็นภาษาไทย เป็นทั้งภาษาอังกฤษก็จะดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ที่ว่าการอำเภอ ท่าน เตรียมพร้อมก็คือตอนนี้ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายนะคะ ขอที่อำเภอเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ได้3อย่างแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ค่ะ3อย่างนี้เราก็จะนำไปแปลนะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ โรงเรียนนะคะ ก็คือถ้าเด็ก ลูกของเราอยู่อนุบาลถึงป.6 ยังไม่จบชั้นป.6 ก็ต้องขอหนังสือย้ายโรงเรียนจากทางโรงเรียนนะคะ พร้อม ใบรบที่มีเกรดเฉลี่ย แล้วก็หนังสือรับรองจากทางโรงเรียนว่าเด็กคนนี้เรียนที่นี่จริง แล้วก็ย้ายไปอยู่ประเทศอะไรนะคะ ขอที่ทางโรงเรียนทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หนังสือรับรองนะคะ ขอรบกวนแบบขอเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ ให้ทางโรงเรียนพิมพ์ให้นะคะ แล้วก็ใบ รบนะคะ ก็ขอมาด้วยนะคะ ส่วนเด็กที่จบป.6 แล้วก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเขามีรบอยู่แล้วนะคะ จากประวัติการจบป.6 มันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็อีกขั้นตอนก็คือเราจะนำเอกสารทั้งหมดจากทางอำเภอของโรงเรียนไปแปลนะคะ แปลเอกสารเป็นภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ ส่วนมากที่เรา ที่คนชอบแปลเนาะ เราไปแปลที่เกอเทนะคะ เกอเทสาทรที่นั่นรับแปล ใบ900 ถึง 1,500 นะคะ ตก1ใบ1หน้ากระดาษนะคะ ไม่ใช่1ใบนะคะ 1หน้านะคะ เขาคิดเป็น1หน้า 900 ถึง 1,500 แล้วแต่ กระดาษหรือว่าข้อความนะคะว่ามากน้อยเพียงไหนนะคะที่เกิดเทนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือการแปลก็ใช้เวลาพอสมควร ก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ถ้าเวลากระชั้นชิดนี่ก็คือทุกอย่างจะกันเร่งรีบนะคะ ถ้าเราแบบไม่รีบเราก็ต้องไปรู้ว่าจะเอาลูกไปต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมแต่เนิ่นๆนะคะ ไปติดต่อที่นั่น ค่ะ ถ้าเอกสารแปลเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปที่กงสุลไทยนะคะ ที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ที่ MRT คลองเตย ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ให้เขาสแตมป์นะคะ สแตมป์ตราประทับ กงสุลไทยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สอบถามว่า ได้นัดได้กี่วัน อาจจะ 2-3 วันทำการนะคะ ก็ต้องรอนะคะ หลายขั้นตอน ถ้าทำเองได้ก็จะดีค่ะ เรียนรู้ไปด้วยเลยนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ ค่ะ ถ้าเอกสารจากกงสุลไทยเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว เราก็จะเอาเอกสารเนี่ยไปที่ สถานทูตออสเตรียในไทยนะคะ สาทรซอย1 จะบอกให้ก่อนว่าที่กงสุลออสเตรียเนี่ยท่านเขาจะเปิดช่วง 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเท่านั้นเองที่เราต้องจะทำเรื่อง แต่ต้องเผื่อเวลาในการรีบไปรับเอกสารนะคะ ที่สถานกงสุลไทยก่อนนะคะ แล้วก็ โทร แจ้งวันนัดว่ากี่โมงว่าเราจะเข้าไปยื่นเอกสารทุกอย่างต้องมีการโทรนัดก่อนนะคะ ที่สถานกงสุลออสเตรียนะคะในไทยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ที่สถานทูตก็รักษาการความปลอดภัยเพื่อประชาชนนะคะ เพื่อเสี่ยงจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราไม่ต้องการพบนะคะ ต้อง เข้าใจในการกระบวนการนะคะว่ามันอาจจะล่าช้านะคะ แต่ว่าเราก็ต้องร่วมมือกันเพื่อ สิ่งที่เราจะทำมันจะสำเร็จง่ายขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็เราเตรียมไปเลยนะคะ เอกสารถ้าเราอยากจะทำ วีซ่านะคะ แม่ ลูก วีซ่าให้ลูกไปพร้อมด้วยเลย มันก็จะดีนะคะ ส่วนในเรื่อง วีซ่านะคะ เราก็จะเตรียมทุกอย่างเลย พาสปอร์ตตัวจริง สำเนาพาสปอร์ตทุกอย่างนะคะ แล้วก็สิ่งที่สแตมป์มาทั้งหมดนะคะ รูปถ่ายความสัมพันธ์ทั้งหมดก็ใช้หมดนะคะ แม่ลูกครอบครัว นะคะ แล้วก็เอกสารก็คือเอกสารของแม่ก็ต้องใช้พาสปอร์ตของแม่ด้วยนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตของสามีแม่ ใบสมรสของแม่นะคะ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลแม่ ทุกอย่างเกี่ยวกับแม่ แล้วก็สามีใหม่แม่ต้องใช้หมดนะคะ อย่างเช่นลูกติดตามแม่ไปเอกสารทุกอย่างต้องใช้หมด ทำควบคู่ไปพร้อมกับ วีซ่าเลยนะคะ วีซ่านี่ก็จะเป็นวีซ่าดีเนาะ วีซ่าดีที่ทำอะค่ะ เป็นเขาจะให้6เดือนนะคะ ท่านเขาจะให้6เดือน เขาจะไม่ให้เป็นปีนะคะ 6เดือนนั้นก็คือ ให้เราทำไปจากที่นี่ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยถ้าอยู่ยาวเราจะไปต่อที่นู่นนะคะ เราจะไปทำเรื่องที่นู่นอีกที ส่วนที่นู่นเขาจะให้ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้าอีกทีนะคะ แต่อันนี้เราจะมาพูดเรื่องวีซ่าติดตามแม่ในครั้งนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เอกสารที่จะยื่นวีซ่าไปพร้อมกันเลยนะคะ กับที่ว่าให้ทางกงสุลสแตมป์ตราประทับนะคะ ก็คือ ใบจองตั๋วเครื่องบิน book blank ด้วยนะคะว่า ในช่วงเวลา 6 เดือนเนี่ยเป็นวันไหนนะคะ ของลูกก็ต้องใช้ book blank ด้วยนะคะ อย่าลืม สิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อ เพิ่มเติมก็เป็นรูปถ่ายเนาะ แล้วก็จะมี พาสปอร์ตตัวจริงของลูก สำเนาพาสปอร์ตนะคะ ใบ สูติบัตรนะคะ ใบรับรองสูติบัตรที่สแตมป์นะคะ แล้วก็ทร 14/1 เกี่ยวกับทะเบียนบ้าน นะคะ แล้วก็หนังสือรับรองเขาจะเป็นตาครุฑตรงกลางที่เอามาจากอำเภอนะคะ ว่าที่เขียนว่าแม่สามารถแม่ปกครองลูกได้เพียงผู้เดียวนะคะ มันจะมีชื่อแม่ชื่อลูกแล้วก็ชื่อพยานที่เอาไปด้วย2คน อันนั้นเขาจะพิมพ์ นะคะ แล้วก็เอกสารของโรงเรียนนะคะ หนังสือย้ายโรงเรียนรับรองที่เราไป ไปแปลมานะคะ 3-4 ฉบับที่ทางโรงเรียนออกให้ แล้วก็รูปถ่ายความสัมพันธ์แม่ลูกนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ส่วนของแม่แล้วก็สามีแม่นะคะ ก็คือพาสปอร์ตแม่ พาสปอร์ตสามีแม่นะคะ ทะเบียนสมรสแม่นะคะ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลของแม่นะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านของ สามีแม่ แล้วก็ทะเบียนบ้านของแม่ที่อยู่ที่นู่นนะคะ ว่าจะเอาลูกไปอยู่ด้วยหากแม่ไปอยู่แล้ว แล้วก็มารับลูกเพื่อจะติดตาม มันก็จะง่ายนะคะ แต่ถ้าแม่ ยังไม่ได้ไปอยู่ แต่จะไปพร้อมลูก ไปด้วยกัน ก็คือแม่ก็ทำวีซ่า ระยะยาว 6 เดือนเหมือนกับลูกนะคะ ก็คืออย่างแม่เนี่ย 6 เดือนก็จะเอกสารก็จะเตรียมคล้ายๆ เอกสารเยี่ยมเยือนทุกอย่างเลย แต่ครั้งนี้เรามีเพิ่มเติมคือทะเบียนสมรสนะคะ ที่ว่าจดทะเบียนสมรสกับสามีแล้ว แล้วก็ ผลเรียน ใบผ่าน RI ด้วยนะคะคุณแม่เขาต้องใช้ด้วยนะคะ ที่เราไปสอบที่เกอเท่นะคะ RI หรือ R สวัยถ้า R สวัยได้ยิ่งดีเลยค่ะของคุณแม่นะคะ เอกสารทุกอย่างคุณแม่ก็ต้องเตรียมให้พร้อมด้วยเช่นกัน เหมือนคล้ายๆเยี่ยมเยือนเลยนะคะ ทุกอย่างแต่เพิ่มเติมทะเบียนสมรสใบเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านสามีด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะทำไปพร้อมกันกับลูกเลย ก็จะง่าย book bank ตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ ของคุณแม่ของคุณลูกที่ระบุนะคะ ส่วนมากเขาจะเอาชื่อแม่กับลูกรวมกันในตั๋วเครื่องบินนะคะ นั่นแหละค่ะ